ตามด่วน ท้าวเวสสุวรรณวัดเขาพระทองอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ให้ขอเลขเด็ดงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลุงวีพารวยจัดให้ อย่าลืม อย่าพลาด ลุงวีพารวยจัดให้
สวัสดีครับ วันนี้ลุงวีพารวยพามาที่อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาที่วัดเขาพระทอง นะครับ ซึ่งมาตามคำเรียกร้องของผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับ เนื่องจากว่า เขาได้ข่าวว่าที่นี่นะครับ มีการถูกเลขเด็ด เมื่องวดที่แล้วมาแก้บนกันนะครับ ให้ลุงวีช่วยมาขอเลขเด็ด ให้หน่อยนะครับ เพราะลุงวี สะดวกในการเดินทางไม่ว่าอยู่ที่ไหนลุงวีจัดให้นะครับ ตามสโลแกนของลุงวีนะครับ เมื่อรู้ว่ามีเลขเด็ดถ้าลุงวีไม่มา ก็ไม่ใช่ลุงวีพารวยนะครับ ลุงวีเลยมาเลยนะครับ มาสังเกตการก่อนนะครับ มาเดินดูลาดเรา ปรากฏว่าจริงตามคำ เล่าลือนะครับ มีการถูกเลขเด็ดมาแก้บนกันมากมาย อย่างที่เห็นนะครับ มีทั้งผ้าแดงการจุดประทัดนะครับ ลุงวีก็มาบูชา ที่ท้าวเวสสุวรรณ ทั้งสองตนนะครับ โดยจะบูชาตนแรกก่อนและจะไปขอเลขเด็ด จากอีกฝั่งหนึ่งนะครับวันนี้ลุงวีมาไหว้บูชาขอพร นะครับ ขอโชคขอลาภฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ เดี๋ยวเรามาบูชาไปพร้อมๆกันนะครับ บูชาท้าวเวสสุวรรณ นะครับ โดยการตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายัคขพันตาภัทภุริโต เวสพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ เสร็จแล้วเราก็อธิษฐานนะครับ อธิษฐานขอพรขอโชค ขอลาภให้หลุดให้ ไม่เป็นหนี้เป็นสินนะครับให้ชีวิตในการดำเนินชีวิตเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ โดยการมีโชคลาภนะครับโดยการได้เลขเด็ด และนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ อย่าลืมนะครับฝากเน้นย้ำว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เลขที่ลุงวีพารวยจัดหามาให้ถือว่าเป็นเลขทางเลือก เป็นแนวทาง ทางหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ลุงวีมาแล้ว มาที่บรรยากาศของวัดนะครับล่องรอยการแก้บนการมาไหว้บูชา ขอพรขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดกันมากมาย วันนี้ลุงวีเลยเดินทางมาทันทีนะครับ มาตามคำเรียกร้องของผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย บอกว่าให้ลุงวีมาขอเลขเด็ดจากท้าวเวสสุวรรณ แห่งวัด เขาพระทองให้หน่อยนะครับ ลุงวีจัดให้เลยนะครับมาเลยนะครับ ถึงแม้ วันนี้บรรยากาศ มืดฟ้ามัวฝนอยู่ก็แล้วก็ตามนะครับแต่ลุงวีต้องมา มาเพื่อขอเลขเด็ดให้ผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนมายังท่าน นะครับไม่ต้องไปไหนให้เสียเวลา นะครับพญา ท้าพญายักษ์ท้าวเวสสุวรรณตนนี้นะครับลุงวีจะขอเลขเด็ด นะครับ ลุงวีบูชาให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ จุดธูปตัวเลขขอเลขเด็ดจากท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เรามาตั้งนะโมพร้อมกันอีกครั้งนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสคะภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระณังสุขังอะหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสะพุทธพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ แล้วเราก็อธิษฐานนะครับ อธิษฐานขอเลขเด็ด จากท้าวเวสสุวรรณตนนี้นะครับ เดี๋ยวลุงวีจะจุดธูปตัวเลขนะครับ ที่ตรงนี้แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดเขา พระทอง ให้เลขเด็ดงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ตอนนี้ขนาดยังเช้าอยู่นะครับแต่มีผู้คนมาเริ่มทยอยมากันเยอะแยะนะครับ จากข่าวสาร ไม่ว่าช่องทางไหนนะครับ เห็นกันแล้วก็มาไหว้ บูชาขอเลขเด็ดกันนะครับ ลุงวีก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นตัวแทนผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย มาขอเลขเด็ดจากที่นี่เพื่อฝากนะครับฝากผู้ติดตาม เดี๋ยวลุงวีจุดธูปตัวเลขนะครับ ธูปตัวเลขตรงนี้จากลุงวีเสี่ยงพานนะครับ จากทางวัดนะครับ พานที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้นะครับเราร่วมทำบุญและเราก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาเลยและมาขอเลขเด็ดจากท้าวเวสสุวรรณอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดเสร็จแล้วก็อธิษฐานนะครับ ว่างวดนี้ขอให้ปังๆนะครับ ให้ได้ถูกตัวตรง สามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ เราขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับงวดนี้สามตัว จากท้าวเวสสุวรรณ แห่งวัดพระเขาทอง วัดเขาพระทองนะครับขอโทษ มาแล้วนะครับตัวเลขเป็นเลขเก้า นะครับเรามาลุ้นตัวต่อไปนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ตัวเลขนะครับ มาเรียบร้อยเลขเก้าเลขหกถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ อันนี้เราถือว่าเป็นดวงใครดวงมันก็แล้วกันนะครับ เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าเป็นเลขทางเลือก นะครับ ตรงนี้นะครับลุงวีย้ำว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และที่แห่งนี้คือวัด เขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตามคำล่ำลืองวดที่แล้วถูกกันเกือบ ยกตำบลกันเลยทีเดียวนะครับ ตามข่าวสารที่ทางผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยได้แจ้งมานะครับให้ลุงวีมาขอเลขเด็ดที่นี่ นะครับ มาแล้วตัวที่สอง เก้าหกนะครับตัวที่สองเป็นเลขหก เก้าหกนะครับ สามตัวมาแล้วเห็นชัดๆนะครับเก้าหกศูนย์ อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ